เบ็ดดวงเท่านี้ กำลังพอดีครับผม นี่ครับ ทีนี้กำลังพอดีถ้า
เบอร์เบอร์หยังเบอร์หยัง
แบบว่า อันนี้น่าจะเป็นเบอร์หกครับผม เบอร์หก
อืม
ตอนนี้ก็พอดีครับเพราะว่าเวลา มันติดไม้อะเวลาเราดึงอะมันค่อยไม่หักครับผม
อืม
ถ้าดวงเล็กอะถ้ามันติดไม้มีโอกาสหักได้
อืม
อันนี้มันน่าจะไม่หัก
อืม
มันขาด
เสียขาดแทน
แต่ขาดแค่ วันนี้หักกันมันขาดครับผม
เออ
นี่ครับถ้าถ้าเหยียบมันเหยียบเป็นนี้ครับผมเห็นไหม
เออ
เห็นไหมนี่
เออคือแบบนี้
เวลาเราตีไปนะมันจะแตกพอดีครับผม
ไหนอืม
มันจะเป็นอย่างนี้เลย
เออ
แล้วเวลาเราปั้นปุ๊บปุ๊บมันก็จะเป็นก้อนแบบนี้
อ
นะเวลาปลากัดเห็นไหมืนะมันก็จะแตกเร็วเห็นไหมครับเนี่ย
ม อืม
นี่ครับผม อันนี้ผมดูอ่ะพอผมดู YouTube ผมไปดูพี่ก็พี่ๆนักตกปลาเขานะครับผม
อืม อืม
แล้วก็สอนมาแต่ถ้ามีไฮเกรดจิดาบานีนะดี
อืม อืม
ไม่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ
อืม
ตัดออกครับ <laughs> แต่เรื่องของกินาบานีดีจริงนะผม
อืม
ผมเคยใช้แล้วครับผม
อืม
ตีปุ๊บเลยกินปั๊บครับผม
อืม
ปลาซิว จะใช้เวลา นิดนึงพอสมควร แต่ตอนนี้ผมลงเบ็ดแล้วผมต้องขึ้นเดียวน้ำมากิน
อืม
โอ้เรือว่าเปียมาเนาะ
อืม
ผมไม่รู้ว่าตากล้องจะอยู่กับผมได้นานแค่ไหน
อืม
<laughs> จะแอบไปนอนหรือเปล่า เอ๊ะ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  นี่ครับ ฝังแล้วไม่ต้องฝังลึกครับผม เอา ตัวก้นมันเนี่ย
อืม
ปักลงครับแล้วก็บีบลง
อืม
แค่นี้ครับ
อืม
เราไม่ต้องไปฝังลึก แล้วก็แค่ปักลง บีบลง ปัก บีบลง ปักแล้วก็ บีบลงแค่นี้ เสร็จครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้แหละ
อืม
แล้วก็จะเอาไปเอาไปวางไว้ก่อนแล้วค่อยตีทีเดียว
อืม
แล้วเอาข้างน้อยมาไม่ต้องฝัง
โอเค
ต้องลืมแต่ตะกัวครับผม
ตะกั่วก็ต้องใส่ดีตรงนี้
อ่าพวกเนี้ย มันไม่ใช่คันตีนาดินนะครับ
อืม
มันเป็นคันตีเหยียบพร้อม <laughs> แต่ แต่มันยังไงล่ะคนมันเงี่ยนครับมันมันอยากตีครับ
อืม อืม
ก็เราจะลองดูว่า
อืม
มันจะฟูหรือเปล่า
อืมอืม คนมันเงียนนะครับ
ต้อง เคลียร์ต้นทูบออกก่อน
ว่าปลาน่าจะเตลิดเปิดเปิง
ให้มันเตือนไปเรื่อยมามันจะเริ่มมาแล้ว
อืม
เสร็จครับปลาข้าวกลับบ้าน
ไป